บ่เอาหลายเอาโบกสองโบกกับพ่อ
เอาโบกสองโบกกับพ่อค่ะ ขั้นโบกสามโบกสี่ไปแล้วได้เอาทั้งลุมแง่งแวน ก่อนอื่นก่อนไกลค่ะน้องสลาสลุตาฟาเมืองเลยค่ะกราบลงแถบตักอีพออีแม่ชาวบ้านน้องแวงยิวตากอำเภอโนนสังสุผูสุคนกันแล้วกันนะคะ
เทือแรกแหกหมานก็ว่าได้มื้อนี้เนาะ
น้องไม่ เธอแรกเธอที่สองค่ะ
โอ้น้องลามาเทือที่สองแล้วบ่
ลาเธอที่สอง
บ่
มาบางยาเดือนที่แล้วค่ะ
โอ้ย
รับงานเดือนละเทือ
คือบ่เอิ้นได้แน่สัน
มาเถอะแล้วอยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละค่ะทางตำบลกุดดูมางานบุญบังไฟสะออนพี่น้องค่ะโนนสังนี่มักมวนอิเหลค่ะ วันนี้นะคะขอบพระคุณทีมงานเจ้าภาพด้วยนะคะเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเจ้าภาพใหญ่ใจดีค่ะมอบหน้าที่ให้ทีมงานมงคลชัยซาวแอนด์ไลท์ค่ะ
แมน มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมยามทำข่าวอีกรอบ
แมน
อยู่ใสในผู้เจ้าภาพก็ได้เป็นอญอเอแงะจังไหนบุ
นั่งเสือสมๆอยู่นั่งปะนี่แหละ
สงสัยเพิ่นเมื่อยขบวนแฮบวังเว้น
มืออื่นยังมาแล้วเฮ้ยนี่ยังสิไปแห่บวชอีกโยเพิ่นมา
ทีมงานนะครับนาคตุ่มตามเนาะนะครับใส่เสื้อสีสมอ้อยห้อยปานวิตามินซีอีแมวไข่มาเนี่ย
ถือคิงอยู่ดอกสีสม
สโลแกนนี่ยังก่อแม่หันทั้งหลังมาให้ลูกอ่านบ้างดู
ยับมาแม่ยับมามารับผู้ชายตาพอดีค่ะแล้วสีตะน้อย
แน่เอาแต่ความจริงมาเบาเล่น ดื้อมาหลายปีนี่ยังก่อนนี่ บวชครั้งนี้ทดแทนคุณวสัน
โอ้
คือดีแท้สโลแกนนี่
เขาท่าได้เขาท่า
สิส่วนมือคีย์บอร์ดไปบวชอยู่
อย่าส่วนเล่าน่ะ ฤาษีตอนนั้น
ท่านบวชกับบ่บวชเป็นพระสิบวชเป็นฤาษีวสันโอ้ย บ่กล้าโกนหัววสัน ยกที่แรกแหกที่หมานอีพ่ออีแม่เนาะได้ขับคืนท่านไม่ ขออนุญาตไหวอ่อย่อคู่จากหน่อย10 นาที5 นาที บ่ไหวหลายดอกอีแม่ยันเจ้าภาพเพิ่นเฝ้าอยากมวนเพิ่นว่า ซ้ำซ่ารอพี่รอน้องเนาะนะครับ ฟังเสียงหลองเสียงล่ำเสียงแค้นสะก่อนมื้อนี้หมอแค้นก็บ่ได้เอามา เอาแค้นฝรั่งนี่แหละ ขอบคุณทีมงานอาจารย์นักดนตรีเนาะมื้อนี้นะครับทีมงานหมาข้าวเปียก ข้าวสารบ่มาได้มาแต่ข้าวเปียก ฮะซื้อหยังอีกบ่เนี่ย อีหยังเกาะ <laughs> เมียดายังมาอยู่ โอ้ย เป็นลายซื้อแต่เป็นตะเอิญยากแต่บุ ตถาคตังชินุตมังภาษาปธรรมานังนัตตวา คุณพระกุกุสันโธภะโกนาคมโนกัสสโปโคตโม คุณพระศรีอริยเมตไตโย ล้วนแต่นอพุทโธผู้ขาขอวันทา คุณพระรัตนตรัยคุณแก้วสามประการ พร้อมคุณศีลคุณทาน คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ จงมาปกมาบังจงมากัง มาซอยหมอลำ ไว้ เสียงใหญ่ไปตะของใหญ่บ่ล่ะ <laughs> ใหญ่น้ำไม้ซื่อๆเลยไหนบุ โอ้ละน้อ นวลนวล เอ๋ย จังวสาธุเดออภิวันทาน้อมจอมไตลิงลำก่อนสิลำเมื่อนี่ขอน้อมมัสการไหวทุกท่านทุกท่านผู้พ้นผ่านสุขโตพระโกกุสันโทโกนาคมโนกัสโปโคตโมสีอรหันทานพระศรีอ่านอรหันองค์หาวันทาน้อมกล่าวน้อมกล่าวองค์พุทธบารมีพระเจ้ากระทั่งหาซอยหนุนตัดสิ่งวุ่นโลภะโทสะตัดสิ่งวุ่นโลภะโทสะและโมหะทั้งมวลกิเลสการดีผลตนโตขาผู้เตมีตัณหาบ่ทันผลจากบวงขอบวงสวงอธิษฐานน้อมเข้าละมาเข้าซอยเหลือซอยเอื้อเฟื้อบทบาทศิลปินซอยเอื้อเฟื้อบทบาทศิลปินตลอดศิลวาทะปาดวงทรงโกคนโฮเฮห้องหอมหวนส่วนสื่นส่วนสื่นองค์พุทธบารมีซอยคุณอสูขึ้นสุสยามวันทุกคำผู้มีเดชทรงฤทธิ์ทรงนันเดอทรงสถิตแดนสวงสู่องค์ทรงเอี่ยมมาเทียมโตขาปัญญาดีชีขาดขออำนาจพระเจ้าละมาเข้าซอยแยงเห็นหูแจงบทบาททั้งมวลเห็นหูแจงบทบาททั้งมวลพระอิศวรนาไรไฟอวตารพุนวตารพุนให้มนุษย์ยามฟ้อนสองแขนแผ่นอ่อนแผ่นอ่อนยามมายกยางฟ้อนละครเล่นบ่อปานอาปากตานเสียงทรงดังไก่อาปากตานเสียงทรงดังไก่ไผได้ยินเสียงผมไอ้ซาลือถือยองทำนองร้องไอ้ถือใจทุกฝ่ายทุกฝ่ายทางตายายผู้เฒ่ากามาห่มหักหอมดีเพียบพร้อมเมามวนเสียงใสดีเพียบพร้อมเมามวนเสียงใสประทับใจคนฟังหนุ่มสาววัยรุ่นวัยรุ่นพุทธคุณคอยคงปัญญาผู้สอดซองสอดส่องธรรมคุณใส่ผ่องสมองขาเลื่อนไหลสังขะคุณในผู้ขาคิดในเอคิดในละสมดังใจนึกบอนนั้นเดอบอนที่ฝึกฝนมายาข้าหลงเลียงเสียงยำลองยำล้ำยำโอเสียงยำลองยำล้ำยำโอให้คนหูยกยอกกะลำลองมวนดีพุ่มเจ้าที่ทองทิ้นงานลำพุ่มเจ้าที่ทองทิ้นงานลำอุปถัมภ์คอยดูผู้คนมารวมให้เพิ่นรวมได้แม่นใจลม ใจหลงนำผมสู่อย่างสู่อย่างเถิงคู่ลำอยู่หาในเขาหน่วยหวยนำหาเขาลำเขียวคู่พิษหลักหาเขาลำเขียวคู่พิษหลักไปทักเขาลงอ่อนแอยอมแพ้ให้เสียงแว่ถึงเสียงแคนเสียงแคนนี่แคนไปทั่วไปทั่วให้พันหลงเมาโมให้พันเยินเสวปัญญาเธอ ยังคืน ขอโทษถอกขันตะเพิ่นบ่เถื่อนอวดเก่งทางเดียว ขันเพิ่นเหลียวแล้วเบิ่งแย่งกันบาง ปีตุลังคอยมาบังขามาตุลังกังเหลี่ยมกายดียอดเยี่ยมเทียมเท่าทอกันคนทุกสันทุกสันที่ผมกล่าววอนหาพระอินทาผมมาเทวดาแสนสันจตุโลกบาลนั่นเป็นพยานให้แน่ถึงคุณพ่อถึงคุณแม่ผู้ที่ฟังอยู่นี่พยานรวมสู่ทางเปิดสู่ทางพื้นแผ่นธรณีปัทภีแม่นแดนดินกระทังภูมิภัยฝ่าอรหันตาไทยวันไปทุกทีพระฤาษีสินสถิตอยู่ทำกระดำพื้นทั่วแดนทุกแลนแคนขุดนาคนาคาทุกแลนแคนขุดนาคนาคาพระสยามเทวาและมหากษัตริย์ไทยไขคำตาลเป็นก่อนวันเราไขคำตาลเป็นก่อนวันเราก่อนสิลำสิเว้าประนมน้อม สู่ทาง เอาก่อนอื่นก่อนไก่นะครับสิริกับผมหมอลำธนินปิ่นทอง ขอก้มกราบนมัสการ อีพ่ออีแม่มิตรหมอแค้นแฟนหมอลำแฟนเพลงพี่น้องคณะเจ้าภาพนะครับกองบุญกองบวชของเฮาเมื่อนี้เอาบุญหลายสายยาวบุญหลายสายใหญ่นะครับมีโอกาสมาลองลำมอบความสุขกับพี่กับน้องฉลองบุญบวชนะครับให้กับครอบครัวของอนาคตุ่มตามของเฮาเนาะนะครับโอ้ยบุญหลายสายยาวอีหลีเนาะอีแม่นะครับผู้ขาก็ยังบ่ทันได้บวชคือกันว่าสิบวชปีหน้าจักสิได้บวชบ่ บ่ทันมีบุญบวชคือกันผู้ขาก็ได้อีแม่เอ้ย แต่ว่าอ้ายสิไปบวชอยู่วัดป่าดอก <laughs> บวชอยู่วัดบ้านบ่ได้ แม่ออกหลายโพด ฮะ ไหวอ่อย่อคู่เนาะนะครับอีแม่เฮาได้ขับฟ้อนใส่แค้นกับมีผู้ลังคนผู้ลงคนยังบ่ทันได้พร้อมอยากฟ้อนเที่ยวว่าซั่นเอ้า วันเสือน้ำกันอีพ่ออีแม่ขอบคุณเจ้าหน้าที่อปพรนำจุดชรบ เจ้าหน้าที่ตำรวจของเฮาพร้อมเนาะนะครับเอาไหวแบบสมัยเก่าแล้วบัดนี้ไหวสมัยใหม่น้ำในอาจารย์เฮาบัดนี้ มีหลายรุ่นบัดนี้ เพิ่งหล่นไม่ทุหล่นเก่านะครับมาเอาบุญบวชน้ำกันพี่น้องบ้านเฮาหาหมองนั่งเด้อพี่น้องเด้อ สถานที่ของเฮานะครับกว้างขวางอยู่เด้อบัดนี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้พระท่านมีหมองนั่ง <laughs> ไม่แต่หมองเตะบอลมา เอาไม่ได้ไล่สดพร้อมพระหนาวะสัน เจ้าขึ้นไปไล่ยกมือแท้อาจารย์ เป็นความรอหมอลำกัน 10 นิ้วยกใส่เก่า โอ้ย น้อมก้าวเป็นคำขา ผมธานินขอวอนวาน ซอยประสานปัญญา ว่า สิ่ง สถิตเหนือไต ภูมิสถานในท้องที่ วอนพระแม่ ธรณี ขอให้มาซอยคำน้ำอยู่ซอยสู่ คุณครูบาอาจารย์ ท่านเป็นผู้รอบรู้ ให้ชูซอยอุปถัมภ์ ผมขอเอาเสียงลำ ระลึกถึง พระคุณ ท่าน สามชาลำเดินมาบอลฝากตอนพี่น้องช่วงนี้ก็แล้วกันครับ